Axolotl สามารถอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ โดย Axolotl จะชอบ Tropical Fish หรือที่เรียกแปลไทยว่าปลาเขตร้อน อย่างเช่น เนื้อ Tropical Fish หรือเป็นถังที่สามารถให้อาหารกับ Axolotl Axolotl จะผสมพันธุ์กับ Tropical Fish จะมีโอกาสสุ่มที่จะเป็นลูกตัวสีฟ้าหายาก สามารถเก็บ Axolotl ไว้ในถังน้ำได้ เมื่อผู้เล่นสังหารฝูงชนที่ Axolotl กำลังโจมตีหรือถูกโจมตี จะแสดงความขอบคุณโดยการให้ผู้เล่นฟื้นฟู Regeneration และจะหยุด Mining Fatigue Axolotl จะโจมตีซอมบี้ดาว Guardian และ Script หากผู้เล่นล่อโดย Tropical Fish ถ้าหากขึ้นมาบนบก สามารถหายใจเป็นเวลา 5 นาที แต่จะไม่ตายบนบก หากสภาพอากาศมีฝนตกหรือฟ้าร้อง บางครั้งเมื่อ Axolotl ได้รับบาดเจ็บ จะแกล้งทำเป็นตาย เพื่อทำให้พวกมันหยุดการโจมตี Axolotl มี 4 สายพันธุ์ทั่วไป และใน 1 สายพันธุ์หายาก ยังไม่สามารถเกิดตามธรรมชาติ สามารถหาได้ที่ช่องเก็บของ มีการเปลี่ยนแปลงกับ Sculk Sensor การเดินบนบล็อกวูหรือการโยนลงบนพื้น ไม่ทำให้เกิดการสั่นอีก การเปลี่ยนแปลงความถี่ในการสั่นที่อยู่ตามภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าการรายงานอัปเดตข้อมูลทั้งหมดอาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ